ก็สวัสดีครับพี่น้องบรรยากาศตอนเช้านะครับที่สวนขิง เมื่อคืนฝนก็ลง เกือบทั้งคืนนะครับที่ก็ยังถ่ายไม่หมด ที่ยังถ่ายไม่หมดเลย ยังเหลือฝั่งโน้นแล้วก็มาฝั่งนี้ ตกทั้งคืน หมอกก็ลงตอนเช้าด้วยโหตื่นมาก็ท้องฟ้าก็เขียวชอุ่มเลย บรรยากาศก็ เหมือนแบบนี้แหละ มองไปทางไหนก็มีแต่ โอ้หมอกลงเยอะ เมื่อคืนเนี่ยฝนลงเยอะเนี่ยดูหมอกเนี่ย ชีวิตป่าชีวิตดอยก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันดีตรงที่ว่าไม่วุ่นวาย ไม่ได้อยู่ในเมืองกรุง ทางนี้ก็ดี ปลอบโควิด ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ขอให้ปลูกขิงหมดไวๆแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ยวันนี้นี่ฝนลงแล้วสงสัยคงถ่ายไม่ได้แล้ว
ใส่รองเท้าแตะไหม
โอ้โหบรรยากาศนี่โอ้โห น่าอยู่มาก
ใส่รองเท้าแตะ คิดสภาพดูสภาพเท้า เล็บเท้าก็ดำใส่ไปได้ยังไงรองเท้าแตะสกปรก หายเนาะหายน้ำตาเนี่ยจะเนี่ยเขาจะเจ้าหนูบอกให้มันเจ้าอยู่นี่จะเจ๊ลอง จอมแบรนด์ที่เรา
เช้านี้ก็ถ่ายแค่นี้พอนะพี่น้องครับถ่ายแค่นี้พอ บรรยากาศตอนเช้าๆก็แบบนี้แหละ ขอให้ทุกคน พี่น้องทุกคนนะครับปลอดภัยจากโควิดเด้อ